ในแม่น้ำที่หมู่บ้านเตี๋ยเจี้ยวเซียง เมืองฝัวซาน มณฑลกวางตุ้ง ได้ใช้เรือมังกรที่ประดับประดาไปด้วยแสงไฟ ล่องไปตามแม่น้ำอย่างรวดเร็วนะคะ โดยอาศัยทิวทัศน์ของแม่น้ำและหมู่บ้านเป็นฉากหลัง รวมถึงแต่งแต้มสีสันด้วยเรือมังกรที่สว่างไสว เป็นแสงสีสวยงามสุดตระการตาค่ะ การแข่งเรือมังกรเป็นกิจกรรมพื้นบ้านดั้งเดิมที่สำคัญอย่างหนึ่งของเทศกาลตวนอู่ หรือว่าเทศกาลวันไหว้บ๊ะจ่างนะคะ รวมถึงกิจกรรมการพายเรือมังกรหรือว่า Dragon Boat Festival โดยปีนี้ตรงกับวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ โดยสมาคมเรือมังกรนานาชาติได้ร่วมมือกับศิลปินนักวาดภาพด้วยแสง รวมถึงทีมการแข่งเรือมังกรในท้องถิ่น เพื่อใช้เรือมังกรที่ประดับไปด้วยไฟ แอล อี ดี ทำให้การเคลื่อนไหวอันรวดเร็วในท่วงท่าที่ยากต่างๆบนผิวน้ำยามค่ำคืน กลายเป็นภาพแสงสีสุดอลังการและตื่นตาตื่นใจนะคะ เพื่อให้ชาวจีนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ ได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนมากขึ้นค่ะ